เมื่อวานกินยังไม่อิ่มเลยเพื่อนเรียกไปทำงานนะกินต่อวันนี้
เพื่อนไปไหนเพื่อนอยู่นี่
เมื่อวานกิน ยังไม่อิ่มเลย เสียดายลูกมันเล็กนะ
มันออกฝาดๆนี่หว่า
บอกว่าห่อใบมะละกอ
อีนี่เบาบ่หูเรื่อง
ไม่ก็ซิมันนี่เบิ่งก่อนแล้วเนาะ
มันยกเออก่อน
เอาไปเล่าให้เขาแคบเข้ามาแล้ว
มาแดกกระโดดไม่กระโดด
เออจัดเต็ม เหล้าขาว โอ้ก้อยโอ้ส้มตำ
โอ้
ไปเอาไปให้ลูกพี่เพื่อนบ่เลย
ขวดใหญ่แต่ว่า
อืม
ขวดใหญ่เลย
เอาให้ลูกพี่ใหญ่นะ
มีหอดใบบักกูด
อีกแล้วลูกพี่มิตร
ฮะ
ลูกพี่มิตรบนมันเกะจะให้
เออ <laughs> ลูกพี่เพื่อนได้เลย
ก็บ่มีใครให้เขาตอนเขาบาท
ปล่อยซื้อเบียร์มาซื้อเหล้ามาซื้อ
เจ้าแล้วเดี๋ยวคุณละกินอีกเทื่อนึงคุณละสงกรานต์คุณละ แต่ร้านข้าวท่านได้เคลียร์เลย
อันนั้นจำมือ
กำลังเคลียร์ว่ากินน้องเอง
ไอ้
ขายกันเออ เริ่มต้นก็สวยเลยนะคุณว่า
ระวังขวดแตกกันโอ้ตกแตกนะ
ว่าผมไม่แตก เอาไอ้ถุงน้ำแข็งนายยังดีเนาะอย่ามันแตก
แกย่างก่อน
ถ้ากินได้เลยยังไม่ได้เตะเขาเพราะคันอยู่
เออ เดี๋ยวระวังแสบท้องเด้อ
ไม่เผ็ด อร่อยอ่ะ มันได้เคี้ยวหนึบๆนะ
ตะตื่นตื่นตื่นตะตื่นตื่น
สมัยก่อนฉันว่าลูกมันใหญ่กว่านี้นะ มันอยู่ที่พันธุ์มันเนาะ
ไม่ลูกข้าวเหนียว
เออ
มันอยู่ที่พันธุ์มัน
แซ่บอยู่เลย
เคยรู้สึกไหม
น้องใครว่าไม่แซ่บ
ไม่เคยกินอันเนี้ย
เยอะอีนี่
เออหายนี่เนาะ
คือแห้งมา ตื่นตื่นมันอยู่ตรงนี้
วันก่อนวันก่อนกินกระถินติดใจอย่างนี้มาติดใจลงนะ
เนี่ยบอกกินใบบอกห้องว่ายายจิ้นกินการบ่
ใส่หมดเลย
ห่อป้อนไป ไม่ว่าง เมื่อวานก็ได้กินนิดเดียว ไม่ว่างวันนี้ก็ห่อป้อนไป
<laughs>
ใส่เม็ดมะขามให้มันด้วย
ฉีกไปแดงเลยเด้อ
เลี้ยงหลานไม่เลี้ยงหลาน หันมาไงเหรอ
หันมาทางนี้จ้ะ
เลี้ยงหลานไม่คนเอาใหม่มีคนห่อให้กิน สบายฮะ
มือบ่ว่างมือบ่ว่าง
หลานก็ไม่ให้ใครเอา อร่อยอ่ะ
อืม
โอ้อร่อยจริงๆอ่ะ
หน่วยมันนึบๆดีเนาะ
อืม แต่เสียดาย
หนูจะมากินน้ำอันนี้แล้วมันบ่ฝาน
เสียดายลูกมันเยอะอ่ะ
หน่อย
ก็ช่างเถอะ มันหนึบเลยของเคี้ยว
อืม
นี่กลางก็ได้
สบายใจกินเลยทีเนี้ย เอาปากมาทางนี้ อย่าให้หลานกินนะ
เออเฮียเฮียเฮีย
อร่อยไหม
อืม
สบายที่อย่างนี้
ผู้ดีไง
พูดดี พูดดีพูดดีไอ้จ้า พูดดี
หน้าแดง
พูดดี
เอาเม็ดบักขามได้
มะขามใส่
อุ้ยเธออย่าตัดตอนปลาร้าฉัน
ยังตอนปลาร้ากันนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เกินไป
กินเหนียวอ่ะกินเหนียว
โอ้ยฉันจะสลบโอ้ยจะติดคอไม่ใช่จะสลบ แหลมเลย ว่าอร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆเว้ย
จะเผ็ดเด้อ
จะจิ้มเผ็ด
เผ็ดอยู่ไหน
โอ้ไม่ค่อยเผ็ดได้เนี่ย
ไปจิ้ม จะจิ้มเผ็ด ไม่กินไหมอ่ะ หวานกินมากกินเขาปะ นี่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 
ไอ้คือแหกกันเด้อไอ้ มันคือตายเด้อเหรอ
กินแล้วล่ะ
เมื่อกี้จะแหละเขาสื่อของขาย เนาะ
เน่มาม่าฟรีเด้อ มาม่ามันยังเหลือแคบมึงอย่าสิแสดงแคบมึงอย่าสิเกินเลย ไอ้ซีลาจิจี้เฮา
แก๊สอีกแก๊สอีก
แกอีกคนเหลือ
เอออย่าแสดงหลาย
อย่าแสดงหลายก็เอาแค่ดับซูมซื่อๆ
เออ
บ่ได้บ่ได้
น้ำผู้ใดอีกน้ำผู้ใดอีก
สูบไม่สูด
หนักอีกจีเด้อ แค่สลดซื่อๆแล้วน้องมีก่อนเติมมาม่าแค่
เหรอ
อร่อย
เตะตื่นตื่นตื่นเตะตื่นตื่น
จะโดยจานไอ้สัตว์
ตื่นตื่นตื่นเตะ
เนี่ยเต้นมาที่บ้านจริง
เออใส่จานเราจะจ่ายจานเขาแล้วเขาคิดเงินกิน ใส่จานเรา อืมไม่ค่อยเผ็ดนะ
อันหน่วยอันนั้นมากินน้ำก็คือสิแซ่บเนาะ
อร่อย
มันสิออกเผ็ดๆฝาดๆนะหน่วยพริกไทยนะ
นั่นไง อืมกินบ่
ฮะ
เผ็ดดิ
เนื้อนั่นแหละเฮาก็ตำแบบอันนี้ ลดพริกลงกว่านี้แมันบ่เฮาก็ลองเอาอันนั้นมากินมึงกินซิมเขาซิมเบิ่งหน่วยหนึงจังซี่น่ะปะโอ้โหแบบ
อืม มันเผ็ดอืมเอาไปผัดกินอะไรจ้ะ
เผ็ดแฮง ก็เอาไปพัดใส่หนูเมื่อวาน
อืม
ยายจีน
อะไร
มาม่าให้ข้าเจ้าบ่ต้องกินกินเส้นอื่น
เออเออเออเยอะต่อเยอะต่อ
อ่ะ
เอาไปเอาปีก่อนเตอะ
ในถุงนะ
แย่ง แย่งกันละแย่งกันละ
บอกค่ะนี่นี่
กาพิเศษ
เอาว่าเออเอาไป
เอา
แย่งกันละแย่งกันละแย่งกันละ
ลูกไว้ก่อน
แย่งก๋วยเตี๋ยวกันกินละ ฉันไม่เห็นเผ็ดเลย
อืม
โอ้ยเผ็ดไปกินร้อนๆยิ่งเผ็ดใหญ่ไม่เอาข้าวมากินว่ะ
เดี๋ยวออดบ้านดำบายตับปรึ
ไปจิ้นบ่ได้
ไปอย่าอ้วนดิล่ะ
ถ้าเจ้ามันโอยดำบาย พี่เขาไม่ได้เอากระปุกไปล้างไว้ก่อน
เอาไหนเอากินเลยนะ
อีไลแม่นบ่
แม่
โอ้แม่ไอ้แค่หักตะเลยติงอันลักไอ้พองเด้ออันลักนุสุยได้หน่วยตะเลยโจโจไอ้ตุกยูมปีลักตะปีใหม่
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่เอาไฮเลนนี่ นี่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 
อืม อีกอันหนึงมันจะแข็งกว่าหน่อยนึง
นี่
ไอ้แซงหนึ่งมันจะแข็งไปหน่อย
ช่วย อันนี้หรือเปล่า
น่าจะใช่ สมัยก่อนเคยกินอันสุกอร่อยว่ะ
อันนี้ป่ะอันนี้มันแข็งเนี่ย
ติดคอด้วยบิ๊กวิ่ง
แล้วเขาก็ว่ากินสุทิบอีกแล้ว
อ่ะจะกินกับลองมึงติล่ะ
เฉดก็อร่อย
แล้วมันก็เป็นแต่พวกเป็นยาทางนั้นได้นี่ที่กิน
ใบมะละกอที่ดีที่สุด
มันแบกกระเทศจากหมดตุกอันนี้เราแคท
อืม
กระเฉดก็อร่อยวันก่อนกินกระเฉดนี่
กระเฉดจากตุกบักลองละนาตอนนาเคยไก่ไหมล่ะเด้อ
อันนี้มันแข็งโหดปะปะ
อืม
อืม มันแข็ง
อร่อย อร่อยหมดเลย